พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คนและประเทศไทยประเทศลาวเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับกี้สาวลาวคือเก่าพี่น้อง ตอนสิค่ำๆ เนาะ กี้สาวลาวก็สิมาเก็บผักบุ้งพี่น้อง เก็บผักบุ้งข้างคลองไปกินเนาะ เพราะว่าตลาดก็บ่ได้ไป ก็เลยมาเก็บผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งก็มีแต่ยอดงามๆ พี่น้อง เขียวอมทุ่มอยู่ เก็บตามคลองนี่ งามๆ ผักบุ้งกะ เดี๋ยวสิเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มีแต่ยอดอัว เก็บไปใส่ต้มมาม่าพี่น้อง มีแต่ยอดอ่อนๆ เก็บผักบุ้งข้างคลองไปกินเนาะ งามๆ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่งนำเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ